สวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะพบกับผม EMPORINO คนดีคนเดิมนะเพิ่มเติมคือหายไปโคตรนานนะฮะก็ช่วงนี้ก็เป็นหวัดนะครับมีน้องคนนึงเว้ยเขาทักมาทางเฟซส่วนตัวผมมาทวงคลิปเนี่ยเออเอาเอาให้ดูแชทเออเนี่ยน้องบอกอยากให้เล่นอ่ะเนี่ยตัวเจนอสร่างสองเออเอามาเล่นให้ดูหน่อยคือเอาตรงๆนะเจนอสมันก็เป็นตัว meta ในตัวอ่า meta เก่าเนาะซึ่งตอนนี้ถามว่ามันใช้เล่นได้ก็พอใช้ได้แต่ถามว่าสู้คนอื่นได้ไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับวันนี้ผมก็จัดให้น้องเลยครับเจนอสซึ่งห้าดาวนะครับเจนอสผมห้าดาวเหลืองนะครับซึ่งปลุกถือห้าดาวม่วงไม่ได้นะครับมันต้องประสานเศษนะหนูเออพี่ทำได้แค่นี้นะครับอาวุธไม่มีนะเออการ์ดเดี๋ยวพี่อัพเป็นเนี่ยตาลาบเอสเวลร้อยสิบไปเลยอุปกรณ์เนี่ยอันดับแรกพี่จะใส่เป็น เอช พี รัวๆไปก่อนเลยนะครับนี่ไปยืมเซตมาจากตัวตัวตัวโกเคสึมาเลยนะครับผมไปยัดเซตโกเคสึมาเลยนะครับผมการ์ด buff เนี่ยก็ไม่ได้ตีบวกอะไรเออโดยประมาณนี้ครับเลือดก็อยู่ที่ห้าล้านนะฮะก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรแต่ถ้าไปเทียบกับตัวอื่นก็เฮ้ยเอ้ยเยอะอยู่นะห้าล้านเนี่ยพอๆกับโซนิกผมเลยเอ้ยมันพอๆกับตัวที่ใช้พลังโจมตีผมเลยอืมก็ damage อยู่ราวๆเนี้ยทีมที่ใช้ผมจะใช้เป็นคอของโบรอส ยู อาร์ นะครับผมวันนี้จะพาน้องไป test นะฮะน้องเจนอส วี ทู นะครับผมอ่าเราไปตีกับคุณเบิร์ดนะซึ่ง on เมื่อสิบเดือนที่แล้วนะ <laughs> เออนะครับเราต้องมาแจมกันหน่อยครับคุณเบิร์ดสวัสดีครับคุณเบิร์ดนะครับผมขออนุญาตตัดไปตอนเจนอส ulti เลยแล้วกันนะครับคือขอขออภัยทุกคนคือคือเจนอสยังไม่ได้ ulti ทีมเขาก็เหลืออยู่สามตัว <laughs> เฮ้ยอะไรครับเนี่ยชิบหายแล้วนะครับคือเจนอสยังไม่ได้ ulti เลยทีมเหลืออยู่สามตัวชิบหายแล้วนะฮะ <laughs> หรือเราตีถูกคนไหมโอ้โหด้วงยอดเลยนะฮะดอกเดียวทีผมหายไปเลยนะโอเคครับผมเจนอสผมได้ ulti นะครับแต่ว่า ulti แค่สามตัวนะฮะเลือดห้าล้านนะครับจะเข้าอยู่ที่เท่าไหร่จังหวะนี้ครับชื่อ ulti อะไรไม่รู้ปุ้มนะครับห้าล้านเจ็ด ห้าล้านเจ็ดนะครับก็เฉลี่ยตกอยู่ที่ประมาณตัวละสองล้านนะฮะผมว่าน่าจะใช้คอธรรมดาก็ได้นะคออัศวินจักรกลก็ได้เออก็โบลอส ulti ค่อนข้างแรงเลยเมื่อกี้เอาใหม่นะครับอีกรอบหนึ่งตีคุณเบิร์ดนะครับมามาครับพ่อหนุ่มเบิร์ดนะครับตีธรรมดาให้หมดตีธรรมดาให้หมดให้หมดให้หมดนะเจนอส ulti อันเดียวเดี๋ยวเราจะตัดไปที่เจนอส ulti อีกรอบหนึ่งเลยก็แล้วกันนะฮะเฮ้ยรอบนี้ท่าทีดีว่ะทีมเขายังเหลือหกตัวนะเจนอสน่าจะได้เบิ่มเบิ่มเลยฮะจังหวะนี้ครับผมเจนอสผมกระทืบเท้าไปหนึ่งดอกแล้วยิงลูกไฟไปบึ้มสิบห้าล้านสิบห้าล้านนะครับสำหรับการใช้อุปกรณ์ที่เป็นของ เอช พี เอช พี นะทีนี้ผมจะลองอัตราคีนะครับน้องบอกอยากลองอัตราคีดูบ้างพี่เออนี่จัดไปครับอัตรา critical damage คีเอาไปเลยน้องเดี๋ยวพี่จะลองดูนะเมื่อกี้สิบห้าล้านใช่ไหมเดี๋ยวเราลองคีลองดูน้องเอาอย่างที่น้อง request มาเลยนะครับผมไปครับไปกันต่อเลยครับอัตรา critical ตีคุณเบิร์ดเอาลุยขออภัยนะครับอาจจะได้ยินเสียงหมาบ้างนิดนึงนะพอดีผูกหมาไว้มันไปกัดไก่เขา เออไอก็เป็นน้องก็ยังให้อัดคลิปอยู่เนาะเออขออภัยนะขอตัดตอนเจนอส ulti เลยก็แล้วกันคือมาอัดคลิปให้น้องในสภาพที่โคตรป่วยเลยนะครับตอนเนี้ยจังหวะนี้ผมเป็นโซนิกตีธรรมดาไปแล้วก็บทขยี้ติดได้สามสามแสนสามล้านมั้งไม่รู้จังหวะนี้ทักเซอร์มากี่เขา ulti มาไม่เข้าเลยจังหวะนี้เจนอสของเรากระทืบเท้าเป็นดอก damage ที่เท่าไหร่ปุ๊บอืมสิบสามล้านน้องพี่ว่าน้องน้องน้องเล่น เอช พี รัวๆเออนะครับคือหรือเมื่อกี้มันอาจจะไม่ติดคีย์อะเดี๋ยวเอาใหม่ให้ดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเขาตัดไปตอนเจนอส ulti อีกรอบหนึ่งเลยแล้วกัน มาผมจังหวะนี้เจนอสของเราจะได้ ulti อีกรอบหนึ่งจะเยอะกว่าสิบสามล้านหรือไม่ติดคีติดคีบึ้มสิบสองล้านหนักกว่าเดิมอีกครับเอ้ย
ไอ้สัส
โอ้ยน้องนะครับก็คงเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่เอาไปตีดันให้ดูเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปตีดันดูด้วยเอาดันธรรมดาก็แล้วกันคือตัวละครเม meta เก่าถ้าถามว่าเอามาลงดันในตอนเนี้ยยังสู้ได้ไหมเดี๋ยวพี่ก็ลอง test ให้ดูก็แล้วกันอันนี้พี่ไม่ได้ใส่เซตเต็มไม่ได้ปั้นสุดก็เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับว่ามันจะได้ประมาณไหนซึ่งอันที่จริงเราก็มีตัวอื่นแบกนะเป็นตัว ยู อาร์ ตัวอื่นแบกจะไม่ใช่แค่ตัวอย่างอ่า แค่เจนอสเนาะเออนะครับ ดูดิ ดูดิดูเลือดดิแม่งโคตรเยอะนะครับ ตีเข้าไหมเจนอสพี่จังหวะนี้ครับผมหน้ากากหวาน ulti ไปตัดเลือดไปหนึ่งสองเรียบร้อยสามอือหือเจนอสครับผมบึ้มบัมซัมเบ้จังหวะนี้บึ๊บ อือหือหกล้านห้าหรือหกแสนห้าก็ไม่รู้นะครับ เออ นี่แหละนะครับถามว่าไหวไหมมันก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่อืม เอาตรงมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ต้องเป็นพวกอย่างเนี่ยซุยริวเฮ้ยเดี๋ยวชนะเฉยเลยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ชนะเฉยเออเออก็ก็ไหวเฉยเลยไอเราก็ออกตัวไม่ไหวอย่างนอกแบบนี้นี่ก็ยังเล่นอยู่นะน้องยังเล่นอยู่นะครับตั๋วอะไรก็ยังดองอยู่เหมือนเดิมเนอะทุกคนโอเคไม่ค่อยได้ลงคลิปเฉยๆช่วงนี้ครับรับงานถ่ายรูปเพลินเลยนะครับใครก็จ้างได้นะฮะผมถ้าอยากให้ไปถ่ายรูปให้นะฮะเออนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับหรือจะทักมาทวงคลิปแบบน้องก็ได้นะเออนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปพักผ่อนก่อนนะพอดีไข้ขึ้นนะครับบ๊ายบายนะจุ๊บ